ที่มันดาต้องห้านี่ตะกี้น่ะมันนวลนวลนี่นะห้าคือมันหลอกไว้เด้
หกล้อหกล้อดึงต่อไม้เลย
มาจากใช้ อยู่ใช้พี่ไอ้
ไป
รถคันนี้มาจากใช้ก็
นามสกุลมันนั่น
รถนะ
ฉายามันนั่น
ว้ายรถดีๆนี่
บ่มาจากอันแขวงใดก็
สวรรค์เขต
ตะวัน
ว่าไง
เขาตำรวจอะไรมาบ่อยากแน่เสื่องเลย รถเก่ามาอยู่ใกล้ๆเลยยกกระบะรถเก่ามา
บ่ได้นำบ่ฉันหากตัวนี้
รถไม่หนังสือรถ
ปงไว้เชื่อ
บ่
ตำรวจ
หากตัวนี้บ่ได้นำบ่ฉัน
ชื่อตำรวจ
ไม่ได้เป็นเลยบ่
ตำรวจอะไรเอาอยู่แต่รถห้างนั้นไปแบบกับกระบะใหม่ รถ แต่ว่า
รถ
หมอยังมาได้
กอดูกอดู
ไปนะแม่
กระบะใหม่รถ
รถเจ้า
กระบะเก่ารถใหม่ไหม บางว่าเถียง
พอ
เชิญ
ไปเลย
บ่บอกบ่มากเอ็ดเหยียบแป้ซะได้
ฮะ
เดินหน้าจักหน่อยมึงดู เดินหน้าจักหน่อย
เอาเลยบาทนี่
แอน
ไป
จองแล้วจองแล้ว โอ้มันอยู่คนเดียวแล้ว เอาอีกอีก
อีก
ไปอีกมาดิออกเลยรถ
เฮ้ย
เอาหลุดแล้วแหละ นี่
ว่านี่น้อยเนาะไปเจอตอนนั้นน่ะคือ
ตอนนั้นเราคือเรียกลืมถ่ายครับตอน
ยี่ห้อหากระถ่าย
ตั้งไว้น้ำเพื่อสีอยู่
มาหายกันเลย